สวัสดีค่ะ วันนี้ครูสังคมน่ารักพามาติวข้อสอบการเมืองการปกครองค่ะ ข้อที่หนึ่ง รูปแบบการปกครองสมบูรณาญาสิทธิราชย์ใครมีอำนาจสูงสุด ตอบ กษัตริย์ค่ะ คำว่าสมบูรณาญาสิทธิราชย์นั้น ก็คือ ราชามีสิทธิโดยสมบูรณ์นั่นเองค่ะ ข้อที่สอง รูปแบบการปกครองแบบอภิชนาธิปไตย ใครมีอำนาจมากที่สุด ตอบ ชนชั้นสูงค่ะ ข้อที่สาม รูปแบบการปกครองแบบประชาธิปไตย ใครมีอำนาจมากที่สุด ตอบ คนส่วนใหญ่ค่ะ ข้อที่สี่ รูปแบบการปกครองแบบคณาธิปไตย ใครมีอำนาจมากที่สุด ตอบ ทหารค่ะ ข้อที่ห้า ประชาธิปไตยเป็นการปกครองของประชาชน โดยประชาชนและเพื่อประชาชน เป็นวาทะของใคร ตอบ อับราฮัม ลินคอล์น อับราฮัม ลินคอล์น เป็นประธานาธิบดีคนที่ สิบหก ของสหรัฐอเมริกา ลินคอล์นได้เข้าดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีแห่งสหรัฐอเมริกาตั้งแต่เดือนมีนาคม ปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเอ็ด จนกระทั่งถูกลอบสังหารเมื่อเดือนเมษายน ปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบห้า อับราฮัม ลินคอล์น ประสบความสำเร็จในการนำพาประเทศผ่านพ้นสงครามกลางเมืองอเมริกา ซึ่งเป็นวิกฤตการณ์ทางรัฐธรรมนูญ ทางทหาร และศีลธรรมครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดของประเทศ นอกจากนี้เขายังนำทางไปสู่การเลิกทาส สร้างความมั่นคงแข็งแกร่งให้กับรัฐบาลกลาง ตลอดจนส่งเสริมการเศรษฐกิจและการเงินให้ทันสมัยค่ะ ข้อที่หก ประเทศที่เป็นต้นแบบระบบรัฐสภาคือข้อใด ตอบ ประเทศอังกฤษค่ะ รูปแบบการปกครองแบบประชาธิปไตยนั้นมี สาม รูปแบบค่ะ หนึ่ง ระบบรัฐสภา สอง ระบบประธานาธิบดี และ สาม ระบบกึ่งประธานาธิบดีค่ะ ซึ่งประเทศที่เป็นต้นแบบระบบรัฐสภาก็คือประเทศอังกฤษนั่นเองค่ะ และประเทศไทยก็ใช้ระบบรัฐสภาเช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งปัจจุบันมีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบเก้า ของประเทศไทยค่ะ ข้อที่เจ็ด ประเทศที่เป็นต้นแบบระบบประธานาธิบดีคือข้อใด ตอบ ประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ ระบบประธานาธิบดีนั้นมีสหรัฐอเมริกาเป็นต้นแบบค่ะ โดยใช้หลักการทำงานแบบแบ่งแยกอำนาจ ซึ่งฝ่ายนิติบัญญัตินั้นมีหน้าที่ออกกฎหมายเท่านั้นค่ะ ไม่มีอำนาจตรวจสอบฝ่ายบริหาร และประธานาธิบดีไม่มีอำนาจยุบสภาค่ะ ซึ่งระบบประธานาธิบดีนี้จะไม่มีตำแหน่งนายกรัฐมนตรีค่ะ และประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาคนปัจจุบันก็คือโจไบเดนค่ะ ข้อที่ แปด ประเทศที่เป็นต้นแบบระบบกึ่งประธานาธิบดีกึ่งรัฐสภาคือข้อใด ตอบ ประเทศฝรั่งเศสค่ะ ระบบกึ่งประธานาธิบดีนั้นมีฝรั่งเศสเป็นต้นแบบค่ะ ซึ่งประธานาธิบดีนั้นเป็นประมุขและเป็นหัวหน้าฝ่ายบริหาร และมีนายกรัฐมนตรีบริหารงานร่วมกับประธานาธิบดีค่ะ ประธานาธิบดีมีอำนาจยุบสภาได้ หากยุบสภาแล้ว นายกรัฐมนตรีจะต้องลาออกจากตำแหน่งค่ะ และประธานาธิบดีของฝรั่งเศสคนปัจจุบันก็คือ แอมานูเอล มาครงค่ะ ข้อที่ เก้า Dictatorship หมายถึงข้อใด ตอบ ระบบเผด็จการค่ะ การปกครองระบอบเผด็จการ เป็นระบอบการปกครองที่ให้ความสำคัญต่อรัฐมากกว่าประชาชน ชนชั้นผู้ปกครองทำหน้าที่บริหารประเทศ และประชาชนมีหน้าที่เชื่อฟัง และไม่มีส่วนร่วมทางการเมืองใดๆทั้งสิ้นค่ะ ข้อที่ สิบ เผด็จการแบบอำนาจนิยมหมายถึงข้อใด ตอบ เผด็จการทหารนั่นเองค่ะ ระบอบการปกครองแบบเผด็จการนั้นแบ่งเป็นสองประเภทคือ หนึ่ง เผด็จการแบบอำนาจนิยมหรือที่เรียกว่าเผด็จการทหาร สอง เผด็จการแบบเบ็ดเสร็จ เช่น คอมมิวนิสต์ เหมือนสหภาพโซเวียต แบบฟาสซิสต์ ในอิตาลี และนาซีของเยอรมันค่ะ หากคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ให้กับช่องครูสังคมน่ารักค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ